เริ่มจากประวัติสั้นๆ RIM หกสิบหก มีต้นกำเนิดจากโครงการพัฒนาเพื่อทดแทนขีปนาวุธเก่าในกองทัพเรือสหรัฐในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ เป้าหมายคือสร้างอาวุธที่มีความแม่นยำสูง สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศทั้งระยะใกล้และกลาง พร้อมทั้งรวมระบบกับเรดาร์และระบบควบคุมการยิงของเรือ ความสำเร็จของโครงการนี้ทำให้ Standard Missile กลายเป็นมาตรฐานที่กองทัพเรือหลายชาติยอมรับและนำไปใช้งานอย่างแพร่หลาย โครงสร้างพื้นฐานของ RIM ลบหกสิบหก ประกอบด้วย สาม ส่วนหลัก หัวรบระบบนำวิถีและเครื่องยนต์ขับดันหัวรบมีทั้งแบบระเบิดแรงสูงและแบบชิ้นส่วนกระสุนเพื่อทำลายเป้าหมายทางอากาศ ในขณะที่ระบบนำวิถีของรุ่นดั้งเดิมเป็นแบบกึ่งนำทางด้วยวิทยุและเรดาร์ ต่อมามีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเป็นการนำวิถีผสมผสานระหว่าง Inertial Guidance Mid Course Guidance จากเรือแม่และ Terminal Homing ด้วยเรดาร์หรือเซ็นเซอร์ความร้อนในบางรุ่น เครื่องยนต์เป็นมอเตอร์จรวดแบบของแข็ง ทำให้ให้การเร่งที่รวดเร็วและเชื่อถือได้ การทำงานทั่วไปของขีปนาวุธเริ่มจากการตรวจจับและติดตามเป้าหมายด้วยเรดาร์ของเรือ เมื่อระบบสั่งยิงขีปนาวุธจะถูกปล่อยออกจากท่อเก็บหรือระบบ วี แอล เอส Vertical Launch System หลังจากออกจากท่อมอเตอร์จะจุดและผลักดันขีปนาวุธเข้าสู่เส้นทางบินที่กำหนด ในช่วงระยะกลางขีปนาวุธอาจได้รับการปรับแก้เส้นทางจากข้อมูลเรดาร์ของเรือแม่ ส่วนช่วงท้ายระบบ homing จะหาตำแหน่งเป้าหมายและทำการสั่งให้ขีปนาวุธหันไปยังเป้าหมายโดยอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความแม่นยำและโอกาสในการทำลาย หนึ่งในข้อได้เปรียบสำคัญของ RIM ลบหกสิบหก คือความยืดหยุ่นในการใช้งานซึ่งสะท้อนผ่านการพัฒนารุ่นย่อยหลายรุ่น เช่น Standard เอส เอ็ม หนึ่ง เอส เอ็ม สอง และการปรับปรุงด้านอิเล็กทรอนิกส์และระบบนำทางในแต่ละรุ่น โดย เอส เอ็ม สอง ถือเป็นรุ่นที่มีการใช้งานอย่างกว้างขวางที่สุด เพราะเพิ่มประสิทธิภาพของระบบนำวิถี การป้องกันต่อสัญญาณรบกวนและความสามารถในการทำลายเป้าหมายในระยะที่ไกลขึ้น นอกจากนี้ยังมีรุ่นพัฒนาต่อไปที่ใส่ฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นความสามารถในการติดตามเป้าหมายหลายลำพร้อมกัน และการทำงานร่วมกับระบบเครือข่ายข้อมูลรบยุคใหม่ ในเชิงยุทธศาสตร์ RIM หกสิบหก ทำหน้าที่เป็นเสมือนฟันเฟืองที่ช่วยให้เรือรบมีความสามารถในการป้องกันตัวจากภัยคุกคามทางอากาศ ทั้งเครื่องบินขับไล่เฮลิคอปเตอร์และขีปนาวุธนำวิถีแบบต้านเรือ Anti-Ship Missile ในสถานการณ์สงครามสมัยใหม่การมีกำแพงป้องกันทางอากาศที่แข็งแรงถือเป็นข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ เพราะป้องกันการสูญเสียเรือใหญ่และรักษาพลังรบของกองเรือให้ดำเนินภารกิจต่อไปได้ ประวัติการใช้งานจริงแสดงให้เห็นว่า Standard Missile ถูกนำไปใช้ในหลายเหตุการณ์ทางทหารและการซ้อมรบระหว่างชาติ ในหลายกรณีมันทำหน้าที่ทั้งเป็นขีปนาวุธป้องกันและเป็นส่วนหนึ่งของชุดอุปกรณ์ที่ทำให้การตอบสนองต่อภัยคุกคามเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการยิงตอบโต้เป้าหมายที่กำลังเข้ามาในหลายมุมมอง และการปรับตัวต่อสภาวะแวดล้อมที่ซับซ้อนคือเหตุผลที่ทำให้หลายกองทัพยังคงยึดถือขีปนาวุธชุดนี้ไว้ มาดูด้านเทคนิคที่น่าสนใจกันบ้าง ความยาวตลอดจนขนาดของหัวรบจะแตกต่างกันไปตามรุ่น แต่โดยทั่วไป RIM หกสิบหก ถูกออกแบบให้เข้ากับท่อยิงประเภทต่างๆทั้งแบบเดิมและระบบ วี แอล เอส รุ่นหลังๆได้รับการปรับปรุงโดยการใส่ระบบส่งข้อมูลสองทางกับเรือแม่ทำให้สามารถรับคำสั่งแก้ไขเส้นทางการบินแบบสดๆ Mid Course Update ซึ่งสำคัญมากเมื่อต้องเผชิญกับการหักหลบหรือสัญญาณรบกวนจากศัตรู พูดถึงข้อจำกัดบ้าง แม้ RIM หกสิบหก จะมีประสิทธิภาพสูงแต่ก็ไม่ใช่ขีปนาวุธไร้ข้อบกพร่อง ระบบนำวิถียังคงอ่อนไหวต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์หากคู่ต่อสู้มีเทคโนโลยีรบกวนขั้นสูง อีกทั้งขีปนาวุธประเภทนี้มักมีต้นทุนการผลิตและบำรุงรักษาที่สูง จึงเกิดการถกเถียงทางยุทธศาสตร์เกี่ยวกับการลงทุนในจำนวน versus คุณภาพและการรวมเข้ากับระบบป้องกันแบบหลายชั้นเพื่อรองรับภัยคุกคามที่หลากหลาย ต่อมาเรามาดูการบูรณาการเข้ากับระบบเรือรบ ขีปนาวุธนี้ถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับระบบ อีจิส และเรดาร์ความสามารถสูงอื่นๆ ซึ่งช่วยให้การตรวจจับการติดตามและการยิงเป็นไปอย่างแม่นยำระบบซอฟต์แวร์บนเรือจะคำนวณเส้นทางยิงที่เหมาะสม เลือกอาวุธที่สอดคล้องกับชนิดของเป้าหมาย แล้วส่งคำสั่งไปยังขีปนาวุธที่สำคัญคือการสื่อสารระหว่างแพลตฟอร์มต่างๆ เช่นเรือเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์หรือสถานีภาคพื้นดินได้เพิ่มศักยภาพในการสร้างเครือข่ายป้องกันทางอากาศที่ครอบคลุมพื้นที่กว้าง นอกจากการป้องกันทางอากาศแล้ว มีการประยุกต์ใช้แนวคิดของ Standard Missile ในการโจมตีเป้าหมายพื้นดินในบางการปรับปรุงรุ่นต่อมา แต่โดยภาพรวม RIM หกสิบหก ยังคงความเชี่ยวชาญด้านการต่อต้านภัยคุกคามทางอากาศเป็นหลัก หากเปรียบเทียบกับขีปนาวุธผิวน้ำต่อผิวน้ำหรือขีปนาวุธต่อต้านเรือแล้ว ความแตกต่างสำคัญคือการออกแบบหัวรบและลักษณะการควบคุมการบินที่เหมาะกับการติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็วในมิติอากาศ ด้านการส่งออกและผู้ใช้งาน หลายชาติที่มีความสัมพันธ์ด้านการทหารกับสหรัฐได้นำ RIM หกสิบหก ไปใช้งานทั้งยุโรปอาเซียนและภูมิภาคอื่นๆ ซึ่งการใช้งานเหล่านี้มักมาพร้อมกับการร่วมมือด้านการฝึกสอน ซ่อมบำรุงและการอัปเกรดแบบต่อเนื่องประเทศผู้ใช้งานบางประเทศยังเลือกที่จะผสานระบบนี้เข้ากับคลังอาวุธท้องถิ่นและเครือข่ายเรดาร์ของตน เพื่อให้เกิดการป้องกันแบบภูมิภาคที่เชื่อมโยงกัน เรื่องการพัฒนาในอนาคต เทคโนโลยียุคใหม่พยายามเน้นไปที่การเพิ่มความสามารถของระบบนำวิถีให้ทนทานต่อการรบกวน เพิ่มระยะการยิงและลดน้ำหนักต้นทุนต่อหน่วยมีการทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นการใช้เซ็นเซอร์หลายแบบในการหาตำแหน่ง การเชื่อมต่อแบบเครือข่ายเพื่อการยิงแบบสหสับกำลัง และการออกแบบหัวรบที่เฉพาะเจาะจงต่อเป้าหมาย นอกจากนี้การวิจัยยังมุ่งเน้นการทำให้ระบบมีอายุการใช้งานยาวขึ้นและซ่อมบำรุงง่ายขึ้นเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายระยะยาว สำหรับคนทั่วไปที่สงสัยว่าทำไมการมีขีปนาวุธแบบนี้จึงสำคัญ คำตอบคือมันเป็นส่วนหนึ่งของแนวป้องกันหลายชั้นที่ช่วยรักษาเสถียรภาพทางทะเล การป้องกันชายฝั่งและความสามารถในการคุ้มกันกำลังพลและทรัพย์สินในทะเล เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงการมีมาตรการป้องกันที่เชื่อถือได้สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์เชิงยุทธศาสตร์ได้ การลงทุนในระบบเช่น RIM หกสิบหก จึงมักถูกมองว่าเป็นการลงทุนในความสามารถเชิงป้องกันของชาติ ก่อนจะสรุปขอพูดถึงมุมมองทางจริยธรรมและการเมือง อาวุธทุกชนิดมีผลกระทบทางสังคมและการเมือง การแพร่หลายของระบบอาวุธขั้นสูงเช่นนี้อาจยกระดับความตึงเครียดระหว่างประเทศได้ ในขณะเดียวกันก็ทำให้บางประเทศรู้สึกว่าจำเป็นต้องพัฒนา